บุรี ถ้าถึงคริสต์มาสแล้วคุณยังปั้นแป้นหมุนไม่ได้นะคุณไปหาอาชีพอื่นเถอะ คือว่าคุณเป็นคนไร้สาระเป็นสาระเหลือเกินเป็นประโยคที่ไม่เคยลืมจากความทรงจำเลยพี่อาจจะเป็นคนหนึ่งที่สนุกกับการเล่นกับวัสดุตัวนี้มากที่สุดคนหนึ่งของบ้านเราก็เป็นไปได้นะ ตอนเด็กๆเนี่ยไม่เคยชอบเซรามิกไม่เคยเอาดินเนี่ยมาทำเป็นชิ้นงานเลยแล้ววันหนึ่งเนี่ยแม่ก็บอกว่าตั้งใจเรียนนะลูกไปเป็นหมอไปเป็นวิศวะหรืออะไรไม่ต้องมาเหนื่อยเหมือนเตี่ยเหมือนอากงหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่วันนั้นน่ะจำความรู้สึกนั้นได้เลยว่าถามแม่ต่อกลับไปว่าแล้วใครจะทำต่อแล้วจนวันหนึ่งเนี่ยพอพี่ช่วงมัธยมเอนทรานซ์เนี่ยทุกคนบางครั้งตอนนั้นกระแสหนังเรื่องกลิ่นสีและกาวแป้งกับหนังสือเรื่องวาวุ่นกำลังดังมากเลยเพื่อนๆอะไรเงี้ยก็บอกว่าโอ๊ยมาเตรียมทำ portfolio ไปสอบเข้าคณะจิตรกรรมไปเรียนถาปัตย์อะไรกันก็ยังถามเพื่อนแล้วจะทำอะไรกินนะศิลปะคืออะไรวะแล้ววันหนึ่งเนี่ยระหว่างที่เรียนที่ขอนแก่นพ่อก็ถามว่าไปเรียนต่อเยอรมันไหมก็บอกไปไปไปเยอรมันคือตอนนั้นก็ไม่รู้ว่าจะไปทำอะไรด้วยซ้ำพอครบปีวีซ่าที่ไปเรียนภาษามันหมดก็เลยต้องไปสอบเข้าโรงเรียนเทคนิคที่เกี่ยวกับเครื่องปั้นดินเผาก่อนนั่นเป็นครั้งแรกในชีวิตตอนอายุเกือบสิบเก้าปีได้จับดินด้วยความรู้สึกว่ากำลังตั้งใจทำเป็นชิ้นงานบางสิ่งบางอย่าง เพื่อตัวเองขึ้นมาเพื่อทำ portfolio เพราะ port เราไม่ได้ดีหรอกเพราะว่ามันเพิ่งหัดทำครั้งแรกแต่สิ่งที่มันทำให้เราเข้าโรงเรียนนี้ได้เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าอัลบั้มรูปถ่ายของโรงงานเรา ทำให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยนี่เป็นตระกูลครอบครัวทำเซรามิก เกิดคำถามบางสิ่งบางอย่างว่าเรากำลังมาทำอะไรในสิ่งที่ตัวเองไม่ได้ชอบเลยหรือเปล่าแล้ววันหนึ่งเนี่ยครูท่านหนึ่งเนี่ยมาพูดกับเราบอกว่า บุรี ถ้าถึงคริสต์มาสแล้วคุณยังปั้นแป้นหมุนไม่ได้นะคุณไปหาอาชีพอื่นเถอะ ซึ่งเราแบบรู้สึกเราช็อกอะเรารู้สึกว่า เครียดเหนื่อยแล้วรู้สึกท้ออย่างที่สุดเลยอย่างเงี้ยเริ่มสนิทกับเพื่อนเราก็เล่นกันเพื่อนคนเยอรมันอย่างเงี้ยก็เล่นกันไอ้สเตฟานแบนอะไรอย่างเงี้ยปุ๊บเนี่ยก็เล่นแย่ๆกันปุ๊บเนี่ยแล้วครูกำลังสาธิตการแป้นทำปั้นปั้นแป้นหมุนอยู่ ครูหันมาดุ Sie sind Unsinn im Sinn คือว่าคุณเป็นคนไร้สาระเป็นสาระเหลือเกินแต่วันนี้เรามาคิดดูหลายๆสิ่งหลายอย่างที่เรากำลังทำอยู่ในปัจจุบันนี้มันคือความไร้สาระหรือเปล่า แต่ถ้าสมมติเราทำบางสิ่งบางอย่างที่มันไร้สาระบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ควรจะเป็นบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ใช่สิ่งที่มันเป็นข้อกำหนดของกฎเกณฑ์ทางเทคนิคต่างๆแต่ถ้ามันทำเป็นสิ่งบางอย่างที่ใหม่ แล้วก็เกิดบางสิ่งบางอย่างที่เราได้เรียนรู้เพิ่มเติมจากสิ่งที่เคยเป็นขึ้นมามันอาจจะกลายเป็นสาระ ก็เป็นไปได้หรือไม่ครั้งหนึ่งเนี่ยพี่ กลับมาเมืองไทยใหม่ๆแล้วตอนนั้นรูปแบบของสีเทรนด์เนี่ยมันก็ยังเป็นลักษณะเป็นแบบ earth tone พี่ก็คำถามที่คาใจบอกเฮ้ยถ้าทุกคนทำ earth tone เนี่ยเราทำสีแบบ ตอแหลตอแหลได้ไหมสีแดงๆเป็นแป่นเลยได้ไหมจริงๆก็ฟังคือตอนนั้นเตี่ยก็บ่นพ่อก็บ่นลุงก็บ่นทุกคนก็บ่นบอกว่าไม่เป็นไปไม่ได้หรอก บ่นว่าขายไม่ได้หรอกอย่าซื้อเลยมันแพงมันเป็นเป็นล้านอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเด็กๆอ่ะไม่ค่อยกล้าคุยกับผู้ใหญ่กับพ่อโดยตรงกลัวโดนด่ากลัวโดนดุหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยพี่ใช้วิธีการเขียนจดหมาย แล้วเขียนจดหมายแล้ววางบนโต๊ะเตี่ยบอกว่าเตี่ยติ้วไม่รู้ว่าสิ่งที่ทำเนี่ยมันจะถูกมันจะผิดมันจะเกิดอะไรขึ้นมันจะประสบความสำเร็จไหมแต่ขอให้ติ้วได้ทดลองทำเพราะว่าถ้ายังล้มในวันนี้ก็ยังมีเตี่ยกับแม่คอยประคองอยู่เพราะฉะนั้นขอให้ติ้วได้ทำในสิ่งที่ตัวเองคิดเถอะเป็นโอกาสที่เราได้รับมาอีกครั้งหนึ่งในการทำบางสิ่งบางอย่างที่เราได้เรียนรู้ได้เห็นแล้วก็เป็นประสบการณ์ที่มันสร้างหลายๆสิ่งหลายอย่างเป็นสิ่งที่ใหม่สำหรับตัวเราและใหม่สำหรับ วงการดินเผาในเมืองไทยด้วย แต่พี่พูดมาตลอดว่าถ้าสมมติลูกค้าร้อยคนเก้าสิบเก้าคนซื้อของตามเทรนด์ มันต้องมีสักหนึ่งคนสิที่ไม่ได้ต้องการอะไรที่ตามเทรนด์พี่ต้องการหนึ่งคนนี้สาระมันอาจจะเป็นบางสิ่งบางอย่างที่ไร้สาระของใครแต่สิ่งบางสิ่งบางอย่างที่ไร้สาระมันอาจจะกลายเป็นบางสิ่งบางอย่างที่กลายเป็นสาระเป็นคุณประโยชน์ต่อใครสักคนก็เป็นไปได้